สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของเมืองเอ่อเมืองหนึ่งที่ไม่ธรรมดามากๆเลยนะคะ เป็นเมืองที่แบบสร้างขึ้นบนผืนน้ำเมื่อพันกว่าปีก่อน แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลก ใช่ค่ะ เวนิสนั่นเอง เราจะมาดูกันว่าอะไรคือหัวใจสำคัญ อะไรที่ทำให้เมืองนี้น่าสนใจขนาดนี้ค่ะ
ครับ เป็นเมืองที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ เวนิสเนี่ยถือเป็นเอ่อบทพิสูจน์ชั้นยอดเลยนะ ของความสามารถมนุษย์ ในการปรับตัว การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ท่ามกลางข้อจำกัดทางธรรมชาติเยอะแยะไปหมด แต่ขณะเดียวกันเอ่อก็ต้องเผชิญกับความท้าทายจากน้ำที่เป็นทั้งผู้ให้กำเนิด แล้วก็อาจจะเป็นผู้ทำลายได้เหมือนกัน คือประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม วิถีชีวิตที่เนี่ยผูกพันกับน้ำแบบแยกกันไม่ออกเลยครับ
ค่ะ เริ่มต้นกันที่คำถามแรก ๆ เลย ทำไมทำไมต้องมาสร้างเมืองกลางน้ำแบบนี้ล่ะคะ
อืม ครับ ต้องย้อนไปไกลนิดนึงครับ ศตวรรษที่ ห้า เลย ตอนนั้นอาณาจักรโรมันตะวันตกเพิ่งล่มสลายไป ผู้คนแถวนั้นก็เอ่อต้องการที่หลบภัยครับ จากพวกผู้รุกราน
อ๋อค่ะ
เกาะเล็กๆ ที่มันอยู่ในทะเลสาบน้ำตื้นๆ เนี่ย มันเข้าถึงยาก พวกเรือรบใหญ่ ๆ เข้ามาไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นทำเลที่ปลอดภัย
แล้วก็เหมาะกับการค้าขายทางทะเลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในเวลาต่อมาก็กลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่สำคัญเลย
แล้วเขาสร้างกันได้ยังไงคะ คือแบบบนน้ำบนเลนแบบนั้นนะคะ
อันนี้ก็น่าทึ่งมากครับ คือวิศวกรรมสมัยนั้นเขาใช้วิธีตอกเสาเข็มไม้ซุงนะครับจำนวนเยอะมากๆมากๆเลย ตอกลงไปในชั้นโคลนเลน
ตอกลงไปตรงๆเลยเหรอคะ
ครับ ตอกลงไปจนถึงชั้นดินเหนียวแข็งข้างใต้ ตอกให้มันชิดกันแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือ ไม้พวกเนี้ยพอแช่อยู่ในน้ำเค็มนานๆนะครับ มันเกิดปฏิกิริยาบางอย่าง
ค่ะ
ทำให้มันแข็ง แข็งเหมือนหินเลย กลายเป็นฐานรากที่มั่นคงมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อ
โห สุดยอดเลย
จากนั้นก็ปูทับด้วยแผ่นไม้หนาๆ วางอิฐทับเป็นชั้นๆ กันน้ำ แล้วค่อยสร้างอาคารขึ้นมา แล้วก็ขุดคลองเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายคมนาคม
แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่ใช่ไหมคะ ที่ว่าเมืองกำลังจมลงเรื่อย
ใช่ครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ตก เมืองทรุดตัวลงเรื่อยๆ ปีละประมาณเอ่อหนึ่งถึงสองมิลลิเมตรได้ครับ
ๆ อืมหนึ่งถึงสองมิลก็ดูไม่เยอะ แต่สะสมนานๆเข้าก็น่าเป็นห่วงนะคะ
ครับผม เป็นความท้าทายที่อยู่คู่เมืองนี้มาตลอดเลย
พอพูดถึงเวนิส ภาพจำก็คือเกาะเล็กเกาะน้อยเต็มไปหมดเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด เกาะ แล้วก็มีสะพานเชื่อมถึงกันหมด สี่ร้อย กว่าแห่ง
ใช่ครับ สี่ร้อย กว่าแห่งแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีรถยนต์เลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์มาก
การเดินทางหลักๆ ก็เลยเป็นการเดินเท้าข้ามสะพานไปมา หรือไม่ก็ใช้ทางน้ำ
ก็จะมีทั้งเรือเมล์ที่เรียกว่าวาโปเรตโตใช่ไหมคะ แล้วก็มีเรือแท็กซี่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย เรือกอนโดล่า
ครับ เรือกอนโดล่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เลยนะ จริง ๆ แล้วเคยมีเยอะมากนะครับ เป็นหมื่นลำเลย สมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด
โห เป็นหมื่นลำ
ครับ แต่ปัจจุบันเหลือแค่ไม่กี่ร้อยลำเท่านั้นเอง แล้วก็มีกฎออกมาว่าทุกลำต้องเป็นสีดำ
อ้าว ทำไมต้องสีดำล่ะคะ
เขาว่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยคนชั้นสูงแข่งกันตกแต่งเรือให้หรูหราฟุ่มเฟือยมาก ก็เลยออกกฎมาควบคุมให้เป็นสีดำเหมือนกันหมดครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่การล่องเรือกอนโดล่าก็ยังฮิตอยู่มากๆเลยนะคะ
ฮิตมากครับ แต่ราคาก็อาจจะสูงนิดนึง ประมาณเอ่อเก้าสิบ ยูโรตอนกลางวัน หรือ หนึ่งร้อยสิบ ยูโรตอนกลางคืนสำหรับรอบสั้นๆ นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
อืม ก็ราคาสูง แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่น่าลองเนอะคะ
ครับ ส่วนคลองใหญ่สุดที่เป็นเหมือนถนนสายหลักก็คือ Grand Canal มีสะพานเรียลโตที่เก่าแก่ที่สุดพาดผ่านอยู่ สะพานนี้แหละครับ เคยเป็นศูนย์กลางการค้าที่คึกคักมาก
พูดถึงศูนย์กลางแล้วก็ต้องนึกถึงจัตุรัสซานมาโคหรือเพียซาซานมาโกนะคะ เป็นเหมือนหัวใจของเมืองเลย ทั้งด้านการเมือง ศาสนา
ๆ ครับ เป็นศูนย์กลางมานานมาก แต่ที่น่าสนใจคือพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดของเมืองด้วย
ใช่ค่ะ เลยเห็นภาพน้ำท่วมบ่อยๆ ที่เรียกว่า Acqua Alta
ครับ ใกล้ๆกันก็มีสถานที่สำคัญเยอะแยะเลย ทั้งมหาวิหารซานมาโค ที่มีเรื่องเล่าว่าไปนำร่างนักบุญมาโคมาจากอียิปต์
แล้วก็มีพระราชวังดอจที่เคยเป็นที่อยู่ของผู้ปกครองเวนิสสมัยก่อน
ครับ พระราชวังดอชเนี่ยเชื่อมกับคุกด้วยสะพานถอนหายใจ หรือ Bridge of Sighs ที่เราเคยได้ยินกัน
อืม สะท้อนประวัติศาสตร์ได้ดีเลยนะคะ
ประวัติศาสตร์เวนิสนี้น่าสนใจมากครับ เขาเคยเป็นสาธารณรัฐอิสระ ปกครองตัวเองนานถึง พันหนึ่งร้อย ปี
พันกว่าปีเลยเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่ปี หกเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ก่อนจะมารวมกับอิตาลีในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก แล้วก็มีเรื่องน่ารู้อีกอย่างคือที่เวนิสมีคาสิโนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังเปิดอยู่ด้วยนะครับ
จริงเหรอคะ ที่ไหนคะ
คาสิโนอีเวเนเซียครับ เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด โน่นเลย
โห เก่าแก่มากจริง ๆ นอกจากนี้ก็ยังมีโบสถ์สวยๆสำคัญสำคัญอีกหลายที่ เช่นโบสถ์ฟรารีที่มีงานศิลปะยุคเรเนซองส์สวยๆ เยอะมาก หรือโบสถ์ซานซาคาเรียที่มีห้องใต้ดินที่น้ำท่วมขังเป็นประจำ
ห้องใต้ดินน้ำท่วม
ครับ เป็นภาพที่แบบสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างเมืองกับน้ำได้ชัดเจนมากเลย
ถ้าอยากเห็นมุมอื่นของเวนิสบ้างล่ะคะ นอกจากตัวเมืองหลัก ก็นั่งเรือออกไปหน่อยอะครับ ประมาณสัก สี่สิบห้า นาที จะเจอเกาะบูราโน
อ๋อ เกาะที่มีบ้านสีสีสดใสใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่บ้านแต่ละหลังนี่สีสันจัดจ้านมาก เขาว่ากันว่าทาสีสดๆ แบบนี้ไว้เพื่อให้ชาวประมงมองเห็นบ้านตัวเอง เวลาหมอกลงจัดๆนะครับ
น่ารักดีนะคะ เป็นไอเดียที่ดีเลย
ครับ นอกจากบ้านสีสวยแล้ว บูราโนยังดังเรื่องเออการทำผ้าลูกไม้ด้วยนะครับ มีพิพิธภัณฑ์ผ้าลูกไม้ให้เข้าไปดูได้ด้วย
อ๋อ มีชื่อเสียงเรื่องนี้ด้วย
ครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่เด่นคือ หอระฆังของโบสถ์ซานมาติโนที่นั่น มันเอียงครับ เอียงเห็นได้ชัดเลย
เอียงเหมือนหอเอนปิซ่าเลยเหรอคะ
คล้ายๆกันครับ แต่เกิดจากสาเหตุเดียวกัน คือการทรุดตัวของดิน ก็เป็นอีกอย่างที่ย้ำเตือนถึงสภาพพื้นที่แถบนี้ครับ
ค่ะ สรุปแล้วเวนิสนี่เป็นเมืองที่เอ่อเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องวิศวกรรมการสร้างเมืองที่แบบสุดยอดมากๆ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเข้มข้น แล้วก็ความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ก็แฝงความเปราะบางเอาไว้ด้วยเหมือนกัน เพราะต้องอยู่กับน้ำตลอดเวลา
ครับผม ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ คือพอมองย้อนไปถึงความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้เกิดเมืองนี้ขึ้นมาได้ในอดีตเนี่ย และมาดูความท้าทายในปัจจุบัน โดยเฉพาะเรื่องเมืองที่กำลังทรุดตัวลงเรื่อยๆ มันก็น่าคิดนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ชาวเวนิสต้องปรับตัว หรือใช้นวัตกรรมอะไรอีกบ้าง เพื่อที่จะรักษามรดกโลกที่ทั้งสวยงาม ล้ำค่า และก็เปราะบางแห่งนี้เอาไว้ ให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้ชื่นชมต่อไป